ไผสิไปยกจองสูงปาน
โอ้
ใครที่มันบ่ตอดตาย โอ้บ่ได้จักจักแล้วแม้แต่ว่า แต่ว่าไหลมันมันก็ย้านคน
ครู่ค่ะกินยังเป็นยังต้องกินงู
จักเออก็พ่อแม่พากินนะเกิดขึ้นมาก็กินโลด
อืมครูเคยกินงูอยู่บ่ครับ
กินนะกินตลอด
มักมักงูหยังครับ
งูสิงนี่นะครับ
มักงูสิงบ่ครับ
หนูก็กินงูได้พี่
งูสิง
งูงูชัยนาทกินบ่ครับ
ฮะ
บ่กินบ่กินเลยมาหนูกินงู
งูหยัง
งู
งูตาเดียว
จั่งใดงูตาเดียว
มันสิพ่นน้ำซื่อๆ มันมีงูตาเดียวแต่ว่า
งูชัยนาท
อืม
บ่มีเกล็ดเด้งูนี่บ่มีเกล็ดมันสิเป็นงูมันเป็นลักษณะแบบเอามือค้ำน่ะคือหนังคนนี่แหละ
อ๋อ
งูตาเดียวมันสิบ่กัดบ่ยังมันสิ แต่อย่างเดียว มันสิมาต้มน้ำลายใส่อย่างเดียวพี่
โอ้
เออนี่หนูหนูกินงูนี่ บ่มีเกล็ด
เคย
ขอกาแฟหน่อยคนสวย
เคย เคยไปงานคอนเสิร์ตเทื่อหนึ่งอยู่อยู่หลังวัดเนาะ
อ่ะ
หลังวัดมีห้องน้ำหลายๆห้องเรียงกัน
อ่ะ
บาดนี้ เลยเข้าไปห้องน้ำห้องหนึ่งมันเถาะมันงานหมอลำห้องน้ำเรียงกันโอ้หมวนไว้ฟัง
อืม อืม
<coughs> เข้าไปห้องน้ำห้องนั้นเนาะ ปึ๊บเข้าไปห้องนี้มันก็มีบ่มีขันก็เลยไปอีกห้องหนึ่ง ก็เลยเข้าไปอีกห้องหนึ่งปึ๊บเปิดเข้าไป มันสลัวสลัวเนาะงูโตบักใหญ่
อ่ะ
ส่ำแขนนี่ล่ะขดองค์ลงในโถส้วม
อยู่ในโถอีก
แม่อืม คนก็พอพอพ่อแม่สอนว่าคันเจองูแล้วให้จ้องตามันว่าซั่นตาให้จ้องตากันเพราะว่าคันเราแล่นหนีมันสิสวบ
อ๋ออ๋อ
ผมก็เลยจ้องตามัน จ้องไปจ้องมามันบ่แม่นตางู
เป็นหยัง
เม็ดแตงโม ขดอูรูดอัดบักใหญ่ส่ำแขนนี่ ไม่บักโม่
ผู้ใดขี่ไว้ ผู้ใดขี่ไว้
โอ้
โอ้ยงูเผือกตัวนี้แม่ โอ้งูเผือกตัวนี้แม่จี
อืม จ้องไปจ้องมาเฮ้ยบ่แม่นตางูตัวนี้เม็ดแตงโมตัวนี้ <laughs> ขดอูรู
งานกาชาดบ่
ไปจ้อง
ห้องน้ำงานกาชาดบ่
เออ
เออ จับบ่ได้เด้อวะ จับมือไปดงบ่ได้เด้องานกาชาดนั่น
อืม